สบายดี มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวอ้วน Channel เนาะ มื้อนี้น้องอ้วนก็สิพาทุกคนหรือว่า FC ทุกคนมาย่างถนนสุขุมวิทซอย 24 เนาะ หม่องนี้ก็สิเป็นอีกหม่องหนึ่งที่จุดวัยรุ่นหรือว่าหยังมักมาเช็คอินหยังเนาะ ก็เป็นจุดที่แบบว่าอีกระดับหนึ่งที่เขามักมาอยู่นี่เนาะ อันนี้ก็อยู่ติดถนนเนาะ พงษ์พาณิชย์เนาะ อันนี้ก็อยู่หม่องนี้เลย เดี๋ยวน้องอ้วนก็สิพาทุกคนย่างเบิ่งวิวหรือว่าบรรยากาศของสุขุมวิทซอย 24 ว่าสิสวยงามขนาดใด น้องอ้วนก็สิพาเบิ่งรอบๆ ไปเบิ่งกับน้องอ้วนเลย โอ้ย รถยังหลายเลยเนาะ สิข้ามถนนได้บ่นี่ เห็นสถานที่สวยๆ งามๆ ก็รู้สึกแบบว่า มัน <laughs> คนมันบ่เคยเห็นอะนะ <laughs> เหมือนว่าคนมันบ่เคยเห็นนะ คนบอกได้เลยเนาะว่าน้องอ้วนข้ามมาแล้วมาหม่องนี้ โอ้โห ทุกคน อีหลี คือจั่งเขาบอกไว้อีหลีว่า มันอย่างสวยงามคืออยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ประเทศนอกเนาะนี่ คือแบบเนี้ยที่เขาเฮ็ดไว้อะ ที่เป็นตึกเป็นหยัง น้องอ้วนก็ โอ้ย มาเห็นครั้งนี้ก็รู้สึกแบบว่าดีใจแฮงหลายเนาะ เพราะว่าเจ้าของบ่เคยออกมาเบิ่งอีหยังแบบนี้ บ่เคยเห็นอีหยังแบบนี้เนาะ แต่กลับมาเห็นคลิปทั้งคู่อะ ในกรุงเทพฯ ก็มีสถานที่ที่แบบสวยงามมากกว่านี้อีหลีเนาะ โอ้ย ทุกคน มันอย่างสวยเลย เดี๋ยวน้องอ้วนสิพาไปเบิ่งวิวทางพุ้นอีก สิพาไปแบบรอบๆ เลย สิพาเบิ่งวิวหม่องนี้ว่าสวยงามอีหลี เย็นดีอีหลี เดี๋ยวน้องอ้วนสิพาไปเบิ่ง ตามน้องอ้วนมาเลย เดี๋ยวน้องอ้วนสิพาย่างข้ามไปฝั่งโน้น ถนนฝั่งโน้น เดี๋ยวไปเบิ่งทางโน้นเลย เอาหม่องนี้ก็ลวดลายก็สิคล้ายๆ เป็นลายไทยมั้งเนาะ ถ้าน้องอ้วนคิดว่าถูก เว้าถูกเด้อ น้องอ้วนว่าหม่องเนี่ยก็งามดีเนาะ สวยงาม อันนี้นะสิเป็นชื่อตึกเขาเนาะ แต่ว่าน้องอ้วนอ่านภาษาอังกฤษบ่ออก หม่องนี้ตึกก็มีแต่สูงๆ แล้วก็มีแต่แบบงามๆ เนาะ เบิ่งคนรอบๆ น้องอ้วนสิให้เบิ่งรอบๆ เลย อย่างสวยงามอีหลี สำหรับคลิปนี้เนาะน้องอ้วนกับบ่ได้พาไปย่างเมืองอยู่ใส่หลายเนาะน้องอ้วนก็พาย่างเมืองวิวบรรยากาศเลยสุขุมวิทซอย24เนาะว่ามีความสวยงามส่ำใดก็อยากให้เพื่อนๆเห็นนำกันเนาะแต่น้องอ้วนก็บอกได้เลยว่างามอีหลีเนาะเพราะว่าเท่าที่น้องอ้วนไปหรือว่าอย่างน้องอ้วนก็บ่เคยไปมองใดที่แบบว่าเห็นว่าสวยว่างามก็คือเอาง่ายๆน้องอ้วนบ่ให้ออกไปข้างนอกเนาะเพราะน้องอ้วนมาเห็นน้องอ้วนบอกได้เลยว่าโอ้ยสุดยอดสวยงามอีหลีผู้ใดอยากมาก็มาได้เด้อสุขุมวิทซอย24เข้ามากลางๆซอยก็สิเห็นเลยมองเนี่ยก็เป็นจุดที่เขามักมาเช็คอินที่น้องอ้วนบอกเนาะคนมาหลายหลายอีหลีเด้ เดี๋ยวน้องอ้วนพา สำหรับมื้อนี้น้องอ้วนก็ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะสุดท้ายน้องอ้วนก็อยากฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องสาวอ้วน Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอ้วนเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้หรือว่าน้องอ้วนพาเดินเมืองวิวเมืองยังพาผิดพลาดประการใดน้องอ้วนก็ขอโทษผ่านคลิปนี้เลยก็แล้วกันเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย